มันตอแหลพี่น้อง
เสียงเปิดกล้อง
อะไรมีคนมีคนลืม
มีคนหนึ่งปุ้มปุ้มอะไรนะปุ้มปุ้ยปุ้มปิ้มเนี่ยนะ
การกินไก่ โอ้ ไก่ KFC มันต้องกินอย่างอร่อยอร่อย
แบบนี้ปะ รู้จักเปิ้ลนะเปิ้ลอยู่อ่ะชมอ่ะจริงเหรอ
ต้นไหนวะ
เฟิร์น
อีเหี้ยเร็วๆดิ
มีต้องเตรียมเฟิร์นฝ้ายนะ
หมวยมีด ช้อน อะไร
กันนะ
เนี่ยมีดนั่นน่ะช้อนซ่อมอี
ใช่หรอ
มียักษ์
ควายอีมั่ว ทำไม
ก็มาส่ง
เอาเร็วๆเอาเร็วๆ
ก็ลงโซเชียลทุกวันเลย
แล้วไหนเนี่ย แป๊บนึงค่ะโทรศัพท์เข้า
บ้า รู้สึกไงบ้างคะเวลามากิน KFC วันนี้
ไอ้ไฟผมอ่ะ
ก็รู้สึก ไม่ไหวอะ
ฉันตกใจนึกว่าบนดูเขาเดินมาหลัง
ท้องอืดท้องเฟ้อค่ะตอนนี้
ต้องกินอีโนป่ะใครกดลนนั่น
ขนาดนั้นเราทำแบบไม่ไหวขนมซี่สองแก้ว
เฮ้ยแก้วกูอ่ะ
ปวดท้องมาก
เฮ้ยแก้วกูอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ย
นิวขอเลย สโมกี้มาให้ฉันบ้าง
เอาเร็วๆดิวิ่งสาธิตต่อ
มีหน่อย ของใครอ่ะ
เป๊ปซี่อร่อยมากค่ะ เราไม่อยากอัดวิดีโอ
ที่ ฉันจะไปเป็น
มากินมาแล้วนะคะมันอาจจะแบบ
พี่ตัง
เกินไปแต่ซื้อมาใหม่ไม่เป็นไรค่ะ
พรีเซนเตอร์อ้ำ พี่ตังเป็นพรีเซนเตอร์อ้ำตอนโอ้
เราจะเอ๋ จะเอ๋โอ้
ใช้แล้วเหมือนอ้ำ
นี่ป้อม
ขอบ้างดิ
นี่เธอ นี่นะคะ
พี่ซื้อว่าแหละ
วิธีการหั่นนี่ต้องจิ้มอะไรอย่างเงี้ยมันคือ
พี่จิ๊บพี่ซื้อว่าแหละ
79 เลย
กระดูก นี่นะคะ
จริงเหรอ
เออแม่พี่
มีดของเขาอาจจะ
พี่
คมและแน่นหนักมาก
เพื่อนพี่เงินซื้อมา59
เหรอ
แต่อันนี้มันเหลือ 69แล้วพี่
นี่ นะคะแล้วก็จิ้มซอส
เดี๋ยวพี่ซื้อมา 79 หรือ69 ไม่รู้แม่
ละเลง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 
ที่ร้าน
นี่นะคะมุก
ขายยาแม่
มุกเอากระจกมายืนหน่อยกระจกเอากระจกเร็วๆกูอัด
ลองชิมหน่อยอะไรของเธอ ไม่แดงอยู่คอยกินหน่อย
โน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 
มึงแดกเอง
พี่ฟอง
ฉันจะกินเองอ่ะ
ร่วมคะ อ๋อ อร่อยไหมล่ะคะ คงอร่อยน่าดู บ๊ายบายค่ะโซเชียลแคม